เอ็มอุ้มเอ็มมาถึงอุ้มเลย
โอ้โห ตัวใหญ่จังเลยอะ
โอ้โหยังก็โอ้โหยังก็ลูกหมา
อ่ะ Happy birthday to you
โย
Happy
Happy
Happy birthday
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 Day to you
to you Happy birthday
Happy
Happy
Happy birthday
Happy birthday
birthday
Happy
to
Happy birthday
birthday
day
to
to
to you
โยแล้วเป้าเร็ว
you
เออ
อ่าตบมือ
เออ ต้องต้องจริงมันต้องสามอัน
สุขสันต์วันเกิ ด
พอแล้วแค่นั้นแหละ
สองแล้วพอ
เอาละ
อ่า
สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ
กินได้เลยเอ็มกินอะไรเอ็มเดี๋ยว
เอ
เอ็มสาม
นี่
นี่
ขวด
เอานี่เลยของใครเนี่
นี่อันนี้อันนี้
แล้ว
ยสองสามอันเนี่ย
อันนี้
อันนี้เลยเอออันนี้อันนี้
เนี่ยกัดแล้วเนี่ยใครกัด
อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้มันมันไม่มีทางหรอกจะเอาเดิมอะ
นี่ไอเหมียวมีกล้องโฟมไหม
แบ่งแบ่งไปเลย
ทำไม
แม่อยากให้ไปแบ่งเอาใส่บ้าน
มีเนื้อกล่องพลาสติกนะ
หนูยังให้แม่หนูอยากดู
เออ
คนกินก้อนเนี่ยบ้าน
แมว
เออเออ
ใช่
ไม่ฮะเอาให้แม่เล็กไปใส่บาตรให้ไง
แหม ทำบุญนะสำคัญแมน
เฮ้ยปากท้องสำคัญว่า
แบ่งนะ แม่สายหยิบ
เอากินกิน
เออมึงคิดค่ะ
เอาไปใส่
ไหนให้ลุงดูดิโชว์กล้องดูดิ
เออใส่บาตรตอนเช้า
เยอะแยะกินไม่หมดหรอก
เอาแต่ช็อกโกแลตด้วย
นี่ก็ใส่กล่องแบ่งไว้เลย
อ่ะ
เออ
อ่ะเนี่ย
แม่ฉีกกล่องเลย
เออ เอาใส่กล่องไปเลย
กล่องเดียวพอ
เออเนี่ยถ้าเออสักสี่ห้าชิ้น
ให้ใครเดี๋ยวให้เอ็มเอาอันใหญ่เลยเนี่ย
พอแล้ว เอาไปไหนหยิบไปทำไมน่ะ
ให้ป้า
หนู หนูหนูอยากหนูอยากดูแมวอ่ะ
เอาเอาเอา
ก็เนี่ยแมวเต็มบ้านหมด
เอาไปให้ใครบ้างเนี่ย จะเอาไปให้ใครบ้าง
ฉีกเลยเขาต้องใช้อยู่แล้ว
หนูยังให้ หนูยังให้หนูอยากดูแมวอ่ะ
อ้าว
ก็
นี่ไง
คือเอาเอาหนมไปให้ใครบ้าง
นี่ไง เอาดมไปให้ใครมั่ง
อ่ะ
อืม
เอาไม่ให้แมว
เอา
อ่าถ่ายแมว
เอาให้ใคร เอาให้ใคร
เอาให้แมว
โอ้มันไม่ให้คนแล้วมันให้แมว
เอาให้ใคร
ให้ใคร
มันไม่ห่วงยาห่วงยายแล้วมันห่วงแมวแล้ว
หนู ตอนตอนตอนหนูยังให้สีชมพู
ให้ใครสีชมพูให้ใคร
หนูอยากให้ให้แมว
เคกล้องใหญ่มาก
อ่ะให้แมวแล้วสิ ตัวไหนให้แมวตัวไหนอีก อ่ะแม่เลือกเลย
อ่ะ
เออเอาไป
ยังไม่ได้คนกินหรอกมีแค่เอ็มกินทิ้นเนี้ยแหละ
เออ
เอาแยกไงมันไม่ได้เอา
แยกแม่แม่ชิ้นนั้นกินแล้วแม่จะเอาไป
แบ่งไป
เออไม่เห็น
ทำไมเรา
อ่ะ
แล้วก็มาอยู่นั้นไม่เห็นด้วย
หนูอยากดูแมวอ่ะ
นี่ไงแมวนี่ไงนี่
เอาไปไหน
ก็
หมดแล้ว
ไงแมวออกมาหมดแล้ว
เนี่ยแมวทั้งหมดบ้านเนี่ย
เอาไปไหนอ่ะ
ให้แมว แมวอยู่นี่ลูกป้าเหมียวเอาออกมาแล้วเนี่ย
แมวนี่นะนี่นี่ไม่ใช่แมวเลย
เนี่ยไม่ใช่แมวเหรอ
สามสิบนี่ก็เต็มแล้วนะ
อะไร
แม่ก็วางให้เต็ม
อ้าวกูตายแมวมันกินไหมนะ
อืม เออนะกิน
แมวไม่กินหรอก
โอ้โห มึงนี่นะเอม
มันไม่กิน
เอ็มกินเลย
เออ เอ็มกินเลย เอาใส่กาวอีก
เออยาอันนี้ยาจะ
เอาออกเอาออกคัดออก
ย่าจะไปใส่บาต
อาริมนู้นอาริมวน
แม่
รอลิมเนี่ย
เออแม่ใส่ทางพิษดีกว่า
พี่เอมไม่เอาไม่กิน
ไอเอ็มมันเล่นแล้วเอ็มมันจะเล่นแล้ว
อันนี้มันสองกล้องซ้อนเลย
พอแล้ว
อ้าว
ไปพอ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 ไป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 
พอก่อน
น้ำพ่อไปไหนอ่ะ
อันนี้ไม่เอา
ทำไมมันยุ่งจังวะไอเด็กคนนี้
นี่เอาใส่กล่องเอาใส่นี่ไปเลย เอากล้องใหญ่ไปเลยเอ็มเดี๋ยวใส่
เออส่งอันนะ
แบ่งเออ
แมว เนี่ยมาดูแมวนี่ นี่แมวที่ที่ลุงนี่
เนี่ยแมวเต็ม
พ่อไปไหน
พ่อไปล้างมือเดี๋ยวมา
นี่ต้องถามทำไมใครไปไหน
แม่ก็ไปส่องกล้องกันกล้องนี้
เออ ให้แม่เล็กเอาไปกินด้วยกล่องหนึ่งแล้วก็ไปใส่บาตรกล่องหนึ่ง
ไปบ้าน
เออ
เออนั่นแหละ
แม่ไปกินกล้องหนึ่ง
พรุ่งนี้วันวันศุกร์พระอาจารย์เดิน
เปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวแมวออก
นั่นแหละดีละ
หนูอยากดูกล้องอ่ะ
ไม่ได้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 แมวออก
กล้อง กล้อง
คุโรเราไป
เออเดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อน
อืม
ตะกร้าเรา
เอ็มอย่าลืม
มันเกิดใครคะ
ตะกร้า มันเกิดใครคะมันเกิดเอ็มยกมือขึ้นมันเกิดใคร
โอ้ยเอมันเกิดขี้เล่ว่ะ
วิ
โอ้โห อร่อยไหมคะลูกอื้อหื
เนี่ยดี
อ
ดีดีดี
อ่ะ
ของก็
เออ
เออนั่นแหละแต่พระสองชุด
เอ็มมันไม่กิน
หนาไปให้แม่กินบ้างเร็วจะเอาไหน
อ่าให้แม่กินดิ เอาอันที่แมวดมอ่ะเมื่อกี้
เอ้ ย
เอาไหนให้แม่กินเอานี้ไปให้แม่กิน
แมวดมกัด
เออ เออ
โอ้ ใครกัด
หนู
แล้วแม่หนูไม่กินอันนี้ เอ้าไป
ตายไหมคะไปยกให้แม่ยกถาดเลย
เอาของดีให้ตลอดอ่ะ
มาก
อืม
น้องตึงชอบกินไส้ครีมอย่างเดียวเนี่ย
เหรอ
เออตึงกินไส้เนี่ยฝายศ
เฮ้ยน้ำมันกินได้ปะล่ะ
ได้น้ำโค้ก
น้ำโค้กน้ำโค้ก
มายาดูดมังเร็วโขกอะ
อ่ะ เอาเท่านี้แหละ
เร็ว
ที่เหลือเอวไปเลย ฝายุดก่อน
ลุงปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบอกเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องก่อน
bye bye ที่ทำมือ bye bye ขอบคุณค่ะด้วยไว้ที่สุดขอบคุณค่ะ
เออ